สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยในการทำนายดวงแบบ Random ในหัวข้อจักรวาลอยากบอกและสื่อสารอะไรกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายพร้อมๆกันนะคะ Random เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ว่าจะบังเอิญหรือตั้งใจที่ได้เข้ามาดูในคลิปนี้ อาจมีแรงดึงดูดมีสารจากจักรวาลที่ต้องการสื่อสารกับคุณ ตั้งจิตอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้เจอกับความสมหวังนะคะ เปิดมาใบแรกนะคะ ก็เป็นเรื่องของการอธิษฐาน Hermit เขาบอกว่าตัวคุณนะคะ เชื่อในเรื่องของปาฏิหาริย์เชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จักรวาลอยากบอกและสื่อสารอะไรกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ต้องบอกว่าจักรวาลเนี่ยกำลังบอกว่าความรักของคุณเนี่ยมันมีเงื่อนไขนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องได้พบได้เจอนั้นน่ะมันเป็นเรื่องราวความรักที่อาจจะมีทั้งสุขสมหวังหรืออาจจะ ขมขื่นก็ได้นะคะ Hermit ก็หมายถึงการที่คุณจะต้องเจอใครหรือเจอคนที่คุณรักหรือรักคุณ แต่ว่าอาจจะต้องเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหานะคะ ซึ่งเขาบอกว่าไพ่ Hermit ขึ้นมาในตำแหน่งเรื่องราวของความรักนั้นน่ะหมายถึงว่า ไม่คนใดก็เกิดมาใช้วิบากกรรมให้อีกคนหนึ่ง ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ย มีความสุขแสดงว่าเขากำลังมาชดใช้วิบากกรรมนั้นให้กับคุณนะคะ แต่ถ้าบอกว่าคุณรู้สึกคบเขาแล้วเนี่ยคุณทุกข์ใจเหลือเกิน นั่นหมายถึงว่าคุณมีหนี้กรรมเก่ากับเขาที่คุณจะต้องไปชดใช้ให้กับเขานะคะ ในความรักแล้วก็ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณจะได้เจอคู่ที่มี ศีลเสมอกันนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าไพ่พระนั่นเอง แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็ได้ไพ่แม่ชีนะคะ การอธิษฐานของคุณเนี่ยเป็นการอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ความสัมพันธ์หรือความรักของคุณนั้นน่ะได้เจอคนที่เหมือนคุณ หมายถึงว่าคุณเองอาจจะเป็นคนที่ชอบไปวัดปฏิบัติธรรมถือศีลกินเพลนะคะ คุณก็อยากจะได้คนที่มีศีลเสมอกับคุณนั่นเอง แล้วก็เป็นคนที่หน้าตาดี หรือเป็นคนที่อ่อนโยนก็ได้นะคะ อัศวินถ้วย แล้วก็การที่เจอกันเนี่ยอาจจะเจอกันโดยที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ เจอกันโดยบังเอิญ หรืออาจจะเคยเจอกันมาแล้วในสังคมใดสังคมหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ได้ปิ๊งกัน ยังไม่ได้รู้ว่านั่นแหละคือคนที่คุณเฝ้ารอนั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ว่าพลังงานของเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไร มาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ ว่ามันจะมีความสมดุลกับคุณไหม กับสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกและสื่อสารอะไรกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ สองถ้วยเขาเองก็มาจากแดนไกลนะคะสองถ้วยการเดินทางมาครั้งนี้เนี่ยเพื่อมาแสวงหาความรักนั่นเอง Justice สิ่งที่เขาตัดสินใจตกลงใจแล้วนะคะว่าเขาได้เลือกคุณแล้วก้าวไม้เท้าการแสวงหา สิ่งที่ใช่ ฉะนั้นแล้วเนี่ยจักรวาลนะคะก็อยากจะบอกและสื่อสารกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณว่าคู่ของคุณเนี่ยจะมาจากแดนไกลนะคะ หรือมาจากต่างถิ่นต่างที่กับคุณนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ศรัทธานะคะศรัทธาในศาสนาอาจจะเป็นศาสนาของเขาก็ได้แต่ถ้าเกิดเขาได้มาคุกคีกับคุณ คุณพาเขาไปไหว้พระหรือไปไหว้เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะมีความเชื่อในระดับเดียวกับคุณนะคะ และตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่ศรัทธาแล้วก็มีกรอบมีความเชื่อส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เขานับถือเขาก็เชื่อว่าการที่เขาได้มาเจอคุณในครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะพระเจ้านะคะได้ส่งคุณมาให้ได้มาเจอเขา สี่ไม้เท้านะคะความมั่นคง สิ่งที่เขาแสวงหาในเรื่องของความรักให้แม่ชีก็ยังคงขึ้นมาอยู่นั่นหมายถึงว่าความเชื่อความศรัทธาในศาสนาของเขา ก็สามารถที่จะดลบันดาลให้คุณและเขาได้มาเจอกันนะคะเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคู่ของคุณเนี่ยเหมือนอยู่ต่างถิ่นแดนไกลอยู่กันคนละทิศคนละมุมโลกนะคะแต่ด้วยศรัทธาที่เหนียวแน่นหรือสิ่งที่จักรวาลเนี่ยนำพาความรักครั้งนี้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้คุณและเขาได้มาเจอกันนะคะสี่เหรียญ ความรู้สึกที่เขา อยากจะแสวงหาหรือว่าการค้นหาการเดินทางเหมือนกับเส้นลายแทงขุมทรัพย์อย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะแสวงหาเพื่อที่จะได้เจอคนที่เขาปรารถนา เรามาดูพลังงานของคุณกันดีกว่าว่าพลังงานของคุณนะคะส่งผลอะไรกับสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกแล้วก็สื่อสารกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณนะคะ ไพ่ราชินีจันทร์ขึ้นมานะคะถึง3ใบเลยเป็นการบ่งบอกว่า คู่ของคุณเนี่ย อาจจะไม่ใช่ คนไทยนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงว่าผู้ที่อยู่แดนไกลผู้ที่อยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้คนไทยโอกาสที่คุณจะเป็นบ้านที่2เนี่ยก็ค่อนข้างสูง Hermit ก็หมายถึงว่าความทุกข์ใจอุปสรรคปัญหานะคะหรือเงื่อนงำหรือเงื่อนไขของความรักที่มันมีเนี่ย ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ควรจะเลี่ยงนะคะกับการที่จะมีคู่เป็นคนชาติเดียวกันศาสนาเดียวกันนะคะ เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นเรื่องของความรักที่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้คู่ต่างชาติหรือคู่แก่คู่ม่ายเนี่ยมันก็เหมือนคุณได้แก้ดวงคุณไปในตัวนะคะราชินีเหรียญตัวแทนของคุณ หญิงสาวผู้สวยงามและเพียบพร้อมไปทุกอย่าง 9ถ้วย ความรักของคุณที่คุณแสวงหานะคะ มีนกมากินอาหารในถ้วย คุณอาจจะมีแม่สื่อหรือมีคนที่ชี้แนะให้คุณได้เจอกับเทพบุตรที่คุณเฝ้ารอนะคะ เดทหมายถึงความรักของคุณเนี่ย มันจะเป็นอมตะ เมื่อคุณได้พบรักใหม่นะคะ เพราะว่าเดทคือสิ่งเก่าที่มันสูญเสียที่มันเสียหาย หรือความรักคนเก่าที่มันได้ตายจากไปแล้ว แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็หมายถึงความรักของคุณครั้งใหม่เนี่ย มันจะมีความอมตะ มีความยั่งยืน มีความมั่นคงนะคะ Justice การตัดสินใจ สิ่งที่คุณคิดว่า คุณจะต้องเลือกในสิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขายื่นมาให้คุณนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ซึ่งก็เดทก็ไม่ถึงต่างชาติต่างภาษาคนแก่คู่ไม้นะคะ เห็นไหมคะว่า คิงไม้เท้าก็ขึ้นมาแล้ว คนแก่หรือว่าคู่ไม้คนที่เคยผ่านการมีชีวิตคู่ครอบครัวมาแล้วเขาบอกว่าพื้นดวงของคุณเนี่ยจะต้องได้ของเสียๆแล้วถึงจะดี แต่ถ้าได้ของดีๆมันจะมาเสียที่คุณคำว่าได้ของเสียๆหมายถึงได้คนที่มีพันธะมาแล้ว หรือคนที่เคยแต่งงาน คนที่มีเรื่องราวเสียใจในความรักมาแล้วนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณได้คนดีๆมาเนี่ยซิงๆมาเนี่ย เขาก็จะไม่ดีกับคุณ ฉะนั้นแล้วดวงของคุณได้ของเสียแล้วจะดีค่ะ Hermit เห็นไหมคะ ขึ้นมาอีกแล้ว นั่นหมายถึงเงื่อนไขเรื่องของความรักนั่นเอง ฉะนั้นแล้วคุณจึงต้องได้คนที่ผ่านการมีชีวิตคู่ครอบครัวแล้ว แล้วชีวิตคุณถึงจะมีความสุขไม่มีปัญหานะคะ สิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกและสื่อสารกับคุณในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ก็คือการที่คุณน่ะจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เหมือนอยู่กันต่างถิ่นต่างที่แดนไกลนะคะ จนได้มาพานพบกัน แล้วคุณก็จะมีความรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่ คือคนที่แสวงหามายาวนานนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างทุกข์แล้วก็มีปัญหาเรื่องความรักมากๆ จนขึ้นไพ่แม่ชีขึ้นมาถึง3ใบนะคะ มันเป็นการบ่งบอกว่าดวงเนี้ย ค่อนข้างที่จะโสดหรือไม่แต่งงานหรือขึ้นคานก็ได้นะคะ แต่ถ้าคุณได้เลือกคนอย่างที่บอกที่จักรวาลหรือว่าสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อสารให้กับคุณเนี่ยก็คือคุณจะต้องได้คู่ที่แบบไกลๆไปเลยนะคะ มันถึงจะเป็นการพลิกเปลี่ยนชีวิตของคุณ อย่างเช่น เมื่อคุณได้คู่แล้วเนี่ย คุณอาจจะมีเรื่องของการพลิกเปลี่ยนศาสนาหรือว่า ประเทศที่คุณอยู่นะคะภูมิลำเนาอันนี้หมายถึงโอกาสที่คุณจะไปใช้ชีวิตคู่ในต่างแดนเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะคะ เรื่องของการทำ วีซ่านะคะซึ่งบางครั้งมันอาจจะดูล่าช้าไปบ้างแต่นั่นมันเป็นการบ่งบอกว่าคุณจะได้คู่ที่ต่างศาสนาและต่างประเทศแน่นอนนะคะสำหรับสิ่งที่จักรวาลอยากบอกและสื่อสารกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้กับคุณนะคะคุณต้องทำใจเผื่อไว้ได้เลยนะคะว่า คุณจะ ได้คู่ที่ ไม่คาดคิดหรือ คิดไม่ถึงนะคะเพราะว่าคู่ของคุณเนี่ยมันมาโดยที่แบบ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะมาแบบปาฏิหาริย์มาแบบ ไม่รู้ว่าไปหลงรักเอาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการที่ต้องมาชดใช้วิบากกรรมกันนะคะในเรื่องของความรัก เพราะ Hermit เนี่ยขึ้นมาถึง2ใบด้วยกันการชดใช้กันในเรื่องของความรักส่วนตัวคุณเองก็ได้ไพ่แม่ชีถึง3ใบฉะนั้นแล้วความรักของคุณอาจจะไม่ได้ปกติไม่ได้ success เท่าที่ควรนักนะคะแต่ว่าคุณก็จะได้คนที่แบบ มีคุณธรรม นะคะก็ต้องบอกว่าคุณอาจจะเคยเสียใจเรื่องของความรักมาหลายๆครั้งแล้วจนอยากจะฝังมันไว้จนไม่อยากจะมีความรักเกิดขึ้นอีกนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย สิ่งที่คุณอ้อนวอนขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลก็อยากจะบอกว่าความรักของคุณครั้งนี้เนี่ยจะเป็นความรักที่คู่ควรกันกับคุณนะคะมีความเหมาะสมกันในเรื่องของแนวความคิดนะคะมีทั้งไพ่พระทั้งไพ่แม่ชีขึ้นมาภาษาของเราก็จะบอกว่าการที่ได้คู่ที่มีศีลเสมอกันนั่นเองนะคะ มาดูสรุปกันดีกว่า ต้องบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยก็อยากจะมีคู่เพราะว่าอยากจะมีลูกนะคะจริงๆแล้วถ้าไพ่แม่ชีขึ้นอย่างเงี้ย ความรักของคุณเนี่ย คุณอยากจะมีลูกมากกว่าจะมีคู่ด้วยซ้ำไปแต่ถ้าคุณไม่เริ่มจากการมีคู่ก่อนคุณก็จะมีลูกไม่ได้ใช่ไหมคะ คุณจึงอยากได้พ่อพันธุ์หรือว่าได้คู่ที่ดีเพื่อที่จะ ได้ตั้งครรภ์แล้วก็มีลูกที่น่ารักนะคะมีลูกที่ส่งเสริมกับคุณนั่นเอง Lover ความรัก ความรักของคุณนะคะจะก่อเกิด ให้ ชีวิตคู่ของคุณเนี่ยสมบูรณ์แบบนะคะเป็นการเติมเต็มให้กับตัวคุณเอง คุณจะได้มีเขาเรียกว่าเหมือนมีทายาทนะคะ การมีคู่ของคุณในครั้งนี้เนี่ย เป็นการ ส่งเสริมให้คุณเนี่ยได้มีทายาทที่จะได้ดูแลคุณนะคะหรือว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์นั่นเอง Emperor คุณจะเจอคู่ที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกแหละว่า 1 ถ้าเกิดว่าตัวของเขาเองเนี่ยไม่มีลูกติดหรือถ้าคุณเองไม่มีลูกติดมาก่อน ตัวคุณเองก็ตั้งใจที่อยากจะมีลูกนะคะเห็นไหมคะไพ่เดอะซันก็ขึ้นมาอีกแล้ว สำหรับความรักครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกและสื่อสารให้คุณรู้นะคะ ก็คุณจะได้เจอกับคนที่เหมาะสมกับคุณนะคะ หลังจากที่คุณอาจจะชอกช้ำในเรื่องของความรักมาหลายครั้งหลายคราวนะคะ อย่างที่บอกว่าได้ไพ่เดอะเดทเนี่ยก็คือแบบแทบจะฝังความรัก ให้แบบ ลงดินจบไปเลยกรวดน้ำคว่ำขันไปเลยนะคะ แต่ที่สุดแล้วพอคุณมาเจอคนที่ถูกใจ มันก็ทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนใจนะคะ Justice อยากเริ่มต้นความรักใหม่ อยากมีความหวือหวาในเรื่องของความรัก อยากมีความหวือหวาในเรื่องของการใช้ชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์ มีพ่อแม่ลูกนะคะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาชมในคลิปนี้ต้องขอแสดงความยินดีด้วยว่า สิ่งที่คุณรอคอย คนรัก จากแดนไกลที่คุณรอคอย คุณก็กำลังจะสมหวังนะคะ ได้พบกับคู่แท้ที่รอคอยมานานแสนนานนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจแล้วก็เติมพลังบวกให้กับทุกคนที่ได้เข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วถูกใจนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ขอขอบคุณค่ะ